เอเชียเทสหรัฐยับ ทิ้งสินทรัพย์มะกัน เจ็ดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซบจีนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูเรื่องราวหลังจากทรัมป์ออกมาตรการตั้งกำแพงภาษี ผลเป็นยังไง พูดมาหลายเรื่อง เรื่องวันนี้น่าสนใจเป็นข้อพิสูจน์ว่าทรัมป์พลาด มาตรการนี้ล้มเหลวอย่างไรมาดูกัน มาตรการตั้งกำแพงภาษีของทรัมป์ตอนนี้ออกอาการทำพิษนะคะสหรัฐจุกทีเดียว วันนี้ชัดเจนแล้วว่าเอเชียเทสหรัฐค่ะจุกเลย มีรายงานจากสื่อเศรษฐกิจหลายฉบับของมากันนะคะ บอกว่าเม็ดเงินลงทุนจากเอเชียในสินทรัพย์ของสหรัฐนะ ที่เคยสะสมมีมูลค่าถึง เจ็ดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ถูกโยกไปซื้อสินทรัพย์จีน แล้วก็ไปตลาดอื่น สินค้าอื่นๆที่ปลอดภัย นี่เป็นแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ที่สุดในตลาดการเงิน นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นผลสะท้อนกลับของสงครามภาษีที่ทรัมป์ก่อขึ้น ทรัมป์อ้างเป็นแผนปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจการค้าโลก ปฏิรูปอะไร ทำลายคนอื่น ดูดเอามาให้ตัวเอง เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง มันจะเรียกปฏิรูปเศรษฐกิจโลกได้ยังไง มันเหมือนกับอันธพาลข่มขู่โลกมากกว่าไหม การตั้งกำแพงภาษีนำเข้าต่อประเทศอื่นๆ ทั้งพันธมิตร ทั้งคู่แข่ง ทั้งคู่ปรปักษ์ แบบนี้มันคือการกีดกันทางการค้า เรียกว่าปิดมิติหรือบริบทเสรี โลกเสรี การค้าเสรีไปเลย ปรากฏว่าลูกค้ารายใหญ่ของสถาบันการเงินระดับโลกในเอเชียต่างพากันหันไปลงทุนในสินทรัพย์อื่น เทของสหรัฐนู่นไปลงในสินทรัพย์จีน ทองคำ สกุลเงินดิจิทัล ถูกไหมล่ะคะ อเมริกา ตลาดการเงินโลกปั่นป่วน ส่งสัญญาณการสิ้นสุดยุคที่สหรัฐเป็นศูนย์กลางการเงินโลก ใช่หรือไม่ เมื่อเงินทุนเอเชียก้อนยักษ์นะคะ บึ้มเลย ถอนตัวออกจากสินทรัพย์ของสหรัฐ นักวิเคราะห์เขาคาดว่า สองจุดห้า ล้านล้าน ไหลพรึบเข้าตลาดอื่นทั่วโลกเลย ดูญี่ปุ่นเลย ทำสถิติเงินไหลเข้า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้สร้างความไม่แน่นอนและความผันผวนในตลาดเงินของสหรัฐจากที่เคยเป็นแหล่งพักเงินปลอดภัยของโลก อันนี้เรียกว่า โยกสินทรัพย์สหรัฐเนี่ยไม่ได้มีแค่พันธบัตรไม่ได้มีแค่ดอลลาร์แต่ยังมีหุ้นสารพัดแล้วก็ไม่ใช่หุ้นของสหรัฐเองด้วยนะคะหุ้นของสหรัฐที่ไปลงทุนรายใหญ่ๆทั้งเอเชียซึ่งส่วนใหญ่คือเอเชียนั่นแหละเพราะสถานะดีตอนนี้โยกหมดเลยผลกระทบนี้เห็นชัดมากเมื่อบริษัทประกันภัยไต้หวันขาดทุนกว่าหกร้อยยี่สิบล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาความผันผวนของค่าเงินและการเทขายดอลลาร์มีส่วนทำให้ค่าเงินของไต้หวันแข็ง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเดิมแค่สองวันตอนต้นเดือนพฤษภาคมอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ตกใจกันหลายฝ่ายขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนในพอร์ตลงทุนสหรัฐกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเราถ้าเราไม่ตามไปดูข้างหลังเนี่ยเราจะไม่รู้เลยเออเราบอกว่าทำไมมันไม่ดีล่ะในเมื่อค่าเงินแข็งขึ้นแต่ที่ผ่านมาอิงตะกร้ากับเงินดอลลาร์ตลอดพอดอลลาร์มีความเสียหายก็ทบเห็นไหมคะทำให้จีนไม่สามารถเทพันธบัตรดอลลาร์แบบรัวๆทันทีได้ต้องค่อยๆเทเปลี่ยน status เปลี่ยนไปซื้อทองแทนเปลี่ยนเอาไปลงทุนแทนอะไรเหล่านี้ บริษัทประกันชีวิตยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นและกองทุนบำเหน็จบำนาญออสเตรเลียเพนค่ะหาทางเลือกใหม่แทนพันธบัตรสหรัฐจะบอกว่าเทก็ไม่กล้าบอกจริงๆก็เทนั่นแหละข้อมูลล่าสุดพบว่าจีนก็ยังคงลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอย่างต่อเนื่องไม่ได้หวบหาบนะคะแต่ไม่หยุดไปทำอะไรไปสะสมทองไปประกาศใช้หยวนค้าขายต่างชาติให้ธนาคารต่างๆเก็บหยวนเทดอลลาร์แสบไหมล่ะสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงมาจากหลายปัจจัยนะคะนักวิเคราะห์เขาบอก ปัจจัยการขาดดุลงบประมาณของสหรัฐปัจจัยการเมืองภายในของสหรัฐที่แตกแยกรุนแรงสังคมก็แตกแยกรุนแรงโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศเลยล้าสมัยแต่ไม่มีโปรเจกต์ที่จะสร้างใหม่มันถึงได้เกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวสะพานพังเดี๋ยวเรือชนสะพานบ่อยกระทบกับเศรษฐกิจการใช้ดอลลาร์เอาไปเป็นเครื่องมือเป็นอาวุธใช้คว่ำบาตรใช้ดอลลาร์ไปบีบปรปักษ์พวกนี้พาให้ใครต่อใครหนีสิคะกลัวโดนด้วยตัวอย่างของรัสเซียที่โดนหนักคว่ำบาตร สิบหก สิบเจ็ด รอบแต่ยังรอดมาได้ยิ่งเป็นกำลังใจให้คนเทหนีดอลลาร์กันรัวๆนโยบายภาษีของทรัมป์ไปตั้งกำแพงภาษีสูงทางการค้ากับนานาชาติทั่วโลกแต่กลับมาลดภาษีภายในประเทศมีหลายรายการนะคะส่งผลกระทบต่อรายได้แล้วก็วินัยการคลังอันนี้มันมีรายละเอียดเจาะลึกเรื่องนี้อีกแต่เนี่ยแหละก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในการบริหารด้านเศรษฐกิจของของทรัมป์นะคะผลก็อย่างที่เห็นเท ยกโขยงหนี ข้อมูลล่าสุดยังระบุอีกว่านักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิพันธบัตรและหุ้นที่ญี่ปุ่นมากกว่า แปดจุดสอง ล้านล้านเยนหรือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็คือเดือนเมษายนเนี่ยบูมเลย ทั้งหุ้นทั้งพันธบัตรญี่ปุ่น แต่ก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของญี่ปุ่นวันนี้ดีขึ้นนะคะ นักวิเคราะห์หลายค่ายเลยมองว่าสำหรับญี่ปุ่นแล้วสุ่มเสี่ยงวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเชิงภาพรวม อันนั้นไปเจาะอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ แต่ว่าขนาดนั้นน่ะผู้ถือสินทรัพย์สหรัฐจำนวนมากทั้งของสหรัฐเองและในเอเชีย ก็ยังไปซบสินทรัพย์ของญี่ปุ่น คือดูว่าญี่ปุ่นนะยังดีกว่าอเมริกา ประมาณนั้น ผู้จัดด้านการเงินและความมั่งคั่งทั่วโลก พากันปรับพอร์ตการลงทุนครั้งใหญ่นะคะ ตลอดหนึ่งเดือนนี้เห็นชัดมาก เงินทุนเอเชียทยอยถอนจากสหรัฐ ขณะที่เอเชียเองเร่งปรับโครงสร้างเศรษฐกิจจากที่ พึ่งการส่งออกนำด้วยการส่งออกหมายถึงรายได้บ้านเราก็ใช่นะคะ ตอนนี้ต้องเน้นเรื่องการกระตุ้นบริโภคภายใน ไทยทำหรือยัง มันจะอาการหนักทั้งส่งออกและบริโภคภายในหรือเปล่า คนอื่นนะเขาปรับแล้วนะคะ รองรับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แน่นอนยักษ์ขยับเนี่ยมันกระเทือนหมด โอกาสที่จะกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งโลกในเชิงมหภาคเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของทรัมป์ ทรัมป์บอกว่าเขาต้องการปรับทั้งโลก โดยอเมริกา the first ก็คืออเมริกาต้องรอดก่อนดีก่อนใคร แล้วใครเขาจะยอมคะ โลกใบนี้มีประเทศมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะคะ เพราะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นี่สมาชิกสหประชาชาติ แต่ ยังมีอีกเยอะที่ไม่ได้เข้าเป็นสมาชิก เพราะว่ารวยไม่พอประมาณนี้ หรือ ใหญ่ไม่พออย่างปาเลสไตน์ แต่ตอนนี้ก็กำลังจะให้ปาเลสไตน์เข้านะคะ แต่คงยังทำไม่ได้ตราบใดที่สหรัฐยังวีโต้อยู่ ที่ชัดเจนตอนนี้คือ นโยบายอันธพาลตั้งกำแพงภาษีของทรัมป์ได้ส่งผลให้อาเซียนสู้เอเชียทิ้งแล้วค่ะ